เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ 7 บทที่ 32 อิคุโนะบ้าเลือดคุโรดะฟื้นมาจากอาการสลบก็งงว่าตัวเองเป็นอะไรลูกน้องของเขาก็บอกว่าคุโรดะซังโดนยายนั่นซัดทีเดียวจนหลับไปเลยคุโรดะก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงปวดท้ายทอยลูกน้องของเขาก็แก้ตัวว่าอิคุโนะหลบหมัดซ้ายตรงของคุณคุโรดะได้แล้วก็สวนหมัดเข้าไปเต็มๆท้ายทอยจนคุณคุโรดะล้มลงสลบไปเลยแล้วเขาจึงชวนลูกน้องของเขากลับบ้านโดยที่ไม่คิดที่จะปลุกหัวแดงขึ้นมาเพราะมันทำตัวไร้ประโยชน์แพ้แม้กระทั่งผู้หญิงแถมยังพบว่ามีคนสลบอีกเกลื่อนอิคุโนะเธออาละวาดใส่ทุกคนแบบไม่เลือกหน้าตัดภาพมาที่เรียวโกะชั่วโมงพละวันนี้ครูผู้สอนโดนเรียกตัวไปอย่างกระทันหันทิ้งให้พวกเด็กๆซ้อมกันเองทุกคนก็ต่างพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นสงสัยว่าต้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทแน่ๆครูถึงโดนเรียกตัวไปแบบนี้ระหว่างนั้นเองอิคุโนะเธอก็ถีบนักเรียนชายล้มลงแล้วก็ซัดอีก2คนจนร่วงจากนั้นยังพุ่งเข้ามาเตะที่เรียวโกะแต่เธอก็ป้องกันเอาไว้ได้อิคุโนะบุกไม่หยุดส่วนเรียวโกะก็ไม่ตอบโต้เอาแต่ป้องกันจนมีจังหวะหนึ่งเรียวโกะเธอเผลอสวนเข้าไปเต็มหน้าของอิคุโนะทันทีและพวกครูก็โผล่มาพูดขึ้นว่าเดี๋ยวเถอะทำอะไรกันคนที่ใส่ชุดนักเรียนน่ะมานี่สิอิคุโนะได้ยินแบบนั้นเธอก็วิ่งหนีไปทันทีครูเข้ามาถามเรียวโกะว่าเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรมากครูจึงประกาศให้นักเรียนทุกคนรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับไปที่ห้องเรียนห้ามมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาดเรียวโกะก็พูดกับเพื่อนว่าแววตาของอิคุโนะน่ะเย็นชาและน่ากลัวจริงๆเพื่อนของเธอตอบว่าแต่ก่อนเรียวโกะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยเรียวโกะเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่รู้จักคิตาโน่คุงแต่ก่อนฉันก็กลัวเธอเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยเธอดูสดใสขึ้นมากเลยนะฉากต่อมาที่ห้องม 4/11 ตอนนี้เป็นเวลาเลิกเรียนครูก็บอกให้นักเรียนทุกคนรีบกลับบ้านและเดินกันไปเป็นกลุ่มเพราะตอนนี้มีคนไล่ทำร้ายร่างกายเด็กผู้ชายไปหลายคนถึงแม้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครทำแต่ก็มีข่าวลือว่าอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงทาเคฮิสะก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของผู้หญิงคิตาโน่ก็พูดเสริมขึ้นมายังไงก็ต้องเป็นผู้ชายแน่นอนเพราะคำว่าอันธพาลน่ะแปลว่าผู้ชายที่ชอบใช้ความรุนแรงทาเคฮิสะก็ตอบว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับคุณคิตาโน่คิตาโน่เห็นอิคุโนะเดินกลับคนเดียวจึงรู้สึกเป็นห่วงเลยบอกให้ทาเคฮิสะเดินกลับไปคนเดียวก่อนพร้อมเตือนว่าให้ระวังตัวเอาไว้ด้วยเรียวโกะก็พูดแบบเดียวกันกับเพื่อนของเธอเธอรู้ว่าอิคุโนะต้องรอสู้กับเธอที่ไหนสักแห่งแน่นอนถึงเพื่อนเธอจะห้ามแล้วก็บอกให้ไปชวนคิตาโน่ไปด้วยแต่เรียวโกะเธอก็ดึงดันที่จะไปจัดการเรื่องนี้คนเดียวเธอไม่อยากดึงให้คิตาโน่เข้ามาเกี่ยวด้วยขืนให้ไปสู้ก็แพ้ยายนั่นอยู่ดีเพราะคิตาโน่เขาจะไม่ทำร้ายผู้หญิงอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยุ่งกับเรื่องพวกนี้มามากพอแล้วเรียวโกะเธอก็แยกทางกับเพื่อนแล้วมุ่งหน้าไปยังที่ที่เธอคิดว่าอิคุโนะจะรออยู่ทั้งสองคนก็ได้เผชิญหน้ากันจริงๆส่วนคิตาโน่ก็มองไปรอบๆอย่างงงๆว่าอิคุโนะหายไปไหนอีกแล้วบทที่ 23 โลงศพของผู้ชนะครูใหญ่โวยใส่ครูชิราทาคิเรื่องลูกสาวของเขาไปอัดนักเรียนชายทั่วโรงเรียนแล้วครูคิชิดะก็มากดดันให้จัดการกับเรื่องนี้อย่างด่วนครูชิราทาคิพูดว่าจะให้ผมเรียกตำรวจเลยไหมล่ะจะได้จบๆเรื่องนี้ไป แต่ก็ยากนะที่ใครจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของเด็กผู้หญิงคนเดียวแม้แต่ตำรวจเองก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทในโรงเรียนมากกว่านะและเขาก็พึมพำว่าที่อิคุโนะทำไปแบบนี้เพื่อเรียกความมั่นใจก็จริงแต่มันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเลยและเขานี่แหละจะเป็นคนจัดการกับคิตาโนะเองด้านเลียวโกะกับอิคุโนะกำลังต่อสู้กันอย่างสูสีเลียวโกะเธอก็พูดขึ้นว่าแต่ก่อนฉันก็เคยต่อสู้กับคนอื่นไปทั่วเพราะไม่อยากที่จะแพ้ผู้ชายและไม่อยากโดนดูถูกแต่ฉันก็เคยแพ้ครั้งหนึ่งเพราะโดนใช้อาวุธและเล่นทีเผลอวันนี้ฉันจะเป็นคนสอนให้เธอรู้จักความพ่ายแพ้เองขณะเดียวกันคิตาโนะเดินตามหาอิคุโนะด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ดันมาเจอครูชิราทาคิเข้าพอดีครูพูดตรงๆว่าเราไม่จำเป็นต้องเสแสร้งกันแล้วนะคิตาโนะฉันมาที่นี่เพื่อจัดการกับนายคิตาโนะยังไม่ทันเข้าใจเรื่องดีก็โดนบุกใส่แบบไม่ยั้งแต่ก็หลบได้แบบดิจิตอลเหมือนเดิมระหว่างนั้นเขาเริ่มสงสัยว่าหรือครูคนนี้จะเป็นอันธพาลในโรงเรียนกันนะตัดกลับมาการต่อสู้ของเรียวโกะกับอิคุโนะตอนนี้อิคุโนะเธอเริ่มเป็นรองเรียวโกะทั้งเร็วกว่าและได้เปรียบในการต่อสู้และมันมีจังหวะหนึ่งศอกของเรียวโกะเข้าเบ้าหน้าเต็มๆจนอิคุโนะล้มลงแล้วเธอก็พูดว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วฉันไม่ได้กลัวคิตาโนะแต่ฉันกลัวความพ่ายแพ้ต่างหากแล้วเธอก็สลบไปคิตาโนะพูดกับครูว่าที่บอกว่าเป็นครูแนะแนวพิเศษนะโกหกใช่ไหมครับจริงๆแล้วอันธพาลที่ทำร้ายคนในโรงเรียนน่ะคือคุณใช่ไหมสิ่งที่ทำไปมันโหดร้ายมากเลยนะครับการโดนชกมันเจ็บนะจะบอกให้แล้วครูก็เข้ามาล็อกแขนคิตาโนะสับศอกเข้าหน้าเต็มๆทำเอาคิตาโนะลุกแทบไม่ไหวรอบนี้เขาหลบแบบดิจิตอลไม่ได้เหมือนเดิมเพราะโดนล็อกแขนเอาไว้อิคุโนะฟื้นขึ้นมาเห็นเลียวโกะนั่งอยู่ข้างๆเธอก็ตั้งใจที่จะสู้ต่อแต่เลียวโกะเธอก็พูดขึ้นว่าขอโทษนะเธอเจ็บมากไหมอิคุโนะรู้ทันทีว่าตัวเองแพ้แล้วเธอก็ยอมรับว่าเพราะฉันต้องการชนะตลอดยิ่งชนะก็ยิ่งกลัวที่จะแพ้แต่พอได้แพ้จริงๆก็รู้สึกโล่งแปลกๆเหมือนกันนะแต่เธอก็เตือนเลียวโกะว่าให้รีบหนีไปเถอะถ้าพ่อฉันรู้ว่าแพ้ใครเขาไม่ยอมปล่อยไว้แน่ๆแล้วเธอก็สารภาพว่าเป้าหมายของเธอที่แท้จริงคือคิตาโนะและตั้งแต่เด็กพ่อของเธอก็เอาแต่เคี่ยวเข็นให้ฝึกการต่อสู้อยู่ตลอดเลียวโกะก็ตกใจที่เป้าหมายคือคิตาโนะอีกแล้วเธอพยายามอธิบายและเล่าเรื่องความดีของคิตาโนะให้อิคุโนะฟังแต่ถึงแม้อิคุโนะเธอจะเชื่อเรื่องนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะเธอรู้ว่าห้ามพ่อเธอไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายเลียวโกะเธอก็เสนอขึ้นว่างั้นเราสองคนร่วมมือกันหยุดพ่อของเธอและสอนให้เขาได้รู้จักความพ่ายแพ้ซะบ้างตัดกลับมาที่ครูชิราทาคิเขาทำให้คิตาโนะสลบลงได้แล้วคิดว่าน่าจะพอแค่นี้แหละไม่อยากให้รุนแรงไปมากกว่านี้แต่ตอนที่เขายืนจุดบุหรี่และพร่ำอยู่นั้นคิตาโนะก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งเหมือนดั่งปีศาจที่ฟื้นจากความตายเขาลุกขึ้นด้วยแรงศรัทธาในความถูกต้องเพราะเขาได้ยินชื่อเป้าหมายรายต่อไปคือเด็กผู้หญิงเขาจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเด็กผู้หญิงเด็ดขาดเรื่องแบบนี้อภัยให้ไม่ได้แน่นอนบทที่ 34 เรื่องที่ว่าจะชนะชิราทาคิเห็นคิตาโน่ยังลุกขึ้นได้ก็ถึงกับตกใจข่าวลือที่ว่าเขามีร่างอมตะคงจะเป็นเรื่องจริงสินะแล้วก็พุ่งเข้าใส่ทันทีคิตาโน่เอาแต่พูดว่า
ปล่อยไปไม่ได้จะให้ไปเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เด็ดขาด
ชิราทาคิล็อกหัวและก็ซัดเข่าเข้าเต็มหน้าของคิตาโน่คิตาโน่ร้องขึ้นดังลั่นจนเลียวโกะกับอิคุโนะได้ยินเลียวโกะเธอจำเสียงนั้นได้ทันทีแต่ก็สงสัยว่าเขาทำไมอยู่ในโรงเรียนทั้งๆที่ครูบอกให้กลับบ้านทันทีอิคุโนะเธอก็พูดขึ้นว่าพ่อของฉันน่ะต้องลงมือเองแน่ๆตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนอีกด้วยเขาคงคิดจะจัดการเรื่องนี้ให้จบด้วยตัวเองพ่อของฉันน่ะยิ่งเจอคนที่เก่งมากเท่าไหร่เขาจะยิ่งโหดร้ายขึ้นมากเท่านั้นและเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะแม้คิตาโน่จะหลบเข่าได้บ้างแต่ก็ยังเจ็บอยู่ดีก่อนที่ครูจะเตะเสยปลายคางซ้ำจนคิตาโน่ล้มลงอีกครั้งแล้วก็ขึ้นคร่อมหวังจะซัดหมัดรัวๆใส่หน้าแต่เสียงเรียกชื่อของคิตาโน่จากเรียวโกะก็ดังขึ้นคิตาโน่รีบลุกขึ้นจนหัวไปโขกหน้าครูเต็มๆแล้วเขาก็รีบมองหาเรียวโกะว่าเธออยู่ตรงไหนชิราทาคิเห็นลูกสาวก็โกรธจัดนี่แกแพ้เด็กผู้หญิงคนนั้นจนโดนหามมาสินะหน้าที่ก็ทำไม่สำเร็จเธอเนี่ยมันไร้ประโยชน์สิ้นดีแล้วก็พุ่งเข้าไปหาอิคุโนะด้วยหมัดแห่งความโกรธแต่ขาของเขากลับหมดแรงซะก่อนเพราะโดนโขกหัวก่อนหน้านี้และตอนนี้มันน่าจะเริ่มแสดงอาการแล้วคิตาโน่ที่วิ่งเข้าไปห้ามแต่ครูล้มพอดีหัวเข่าของเขาเลยพุ่งชนหน้าครูเต็มๆเขารีบบอกให้เรียวโกะกับอิคุโนะหนีไปก่อนพร้อมหันไปถามครูว่าเป็นอะไรมากไหมครับแต่ครูก็ตอบด้วยหมัดแห่งความแค้นรัวใส่คิตาโน่ชุดใหญ่คราวนี้คิตาโน่หลบได้หมดแต่เขาก็แปลกใจไม่เจ็บเหมือนตอนโดนศอกเลยแฮะเพราะจริงๆแล้วครูก็เริ่มหมดแรงหลังจากที่โดนโขกหัวไป2ครั้งอิคุโนะมองออกว่าพ่อของเธอเริ่มอ่อนแรงจึงบอกกับเรียวโกะไปว่าถ้าเราเข้าไปช่วยตอนนี้น่าจะชนะได้แล้วนะเรียวโกะกลับพูดขึ้นว่าไม่จำเป็นหรอกตอนเนี้ยคิตาโน่เขาชนะได้แล้วล่ะความกลัวเริ่มกัดกินใจชิราทาคิแม้เขาจะโจมตีเข้าเป้าได้หลายครั้งแต่คิตาโน่กลับยังยืนอยู่ได้คิตาโน่คิดในใจ
แม้ว่าเขาจะหมดแรงแล้วแต่ทำไมถึงยังต่อยไม่หยุดหรือว่าอันธพาลจะชอบชกต่อยจริงๆกันนะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามศึกครั้งเนี้ยฉันจะแพ้ไม่ได้เพราะถ้าเกิดแพ้พวกผู้หญิงจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน
และแล้วคิตาโน่เขาก็ใช้พลังฝ่ามือผลักครูจนปลิวกระเด็นไปแล้วก็ร้องขึ้นว่าฉันจะทำยังไงดีเลียวโกะตั้งใจจะผลักเบาๆเองนะแต่ดันแรงไปหน่อยจนครูสลบไปเลยเลียวโกะเธอก็ถามขึ้นว่าแล้วทำไมคิตาโน่คุงยังอยู่ที่โรงเรียนอีกล่ะทั้งๆที่ครูบอกให้กลับบ้านคิตาโน่เขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เลียวโกะฟังเลียวโกะเธอก็ถามต่อก็เลยต่อสู้กับครูงั้นหรอคิตาโน่ก็ตอบว่า
ก็หลังจากที่เขาล้มฉันได้เขาจะไปทำร้ายเด็กผู้หญิงคนนี้ฉันเลยเผลอไปหน่อยนะ
พอได้ยินแบบนี้เรียวโกะกับอิคุโนะก็พากันหัวเราะออกมาเสียงดังบทที่ 35 บั้นปลายการต่อสู้เช้าวันนี้คุรุดะกับลูกน้องพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานว่าอิคุโนะอาจจะหลุดคดี เพราะไม่มีใครยอมบอกเลยว่าโดนเธออัดพวกผู้ชายทั้งหมดต่างพากันอายที่โดนผู้หญิงต่อยและไม่กล้าบอกตรงๆว่าใครเป็นคนทำลูกน้องของเขาก็บอกว่าถ้ายายนั่นมาหาเรื่องอีกพวกเราต้องสู้ให้ได้จะกลัวอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคิตาโน่เดินมาพร้อมกับเรียวโกะถามถึงอาการของครูชิราทาคิเรียวโกะก็ตอบว่าเขาคงไม่เป็นอะไรมากหรอกอันธพาลแบบนั้นน่ะคงชินกับการโดนต่อยแล้วล่ะก่อนที่เธอจะขอบคุณคิตาโน่ในเรื่องของเมื่อวานคิตาโน่เขาก็ตอบว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะเรียวโกะเองก็มีส่วนช่วยฉันเหมือนกันนะ
เรียวโกะเธอก็ตอบแบบเขินๆพูดแบบเนี้ยฉันเขินแย่เลยนะรู้ไหมว่าฉันชอบคิตาโน่คุงมากๆเลยนะทันใดนั้นคุโรดะก็เรียกคิตาโน่เสียงดังหวังจะขอให้ไปช่วยจัดการกับอิคุโนะแต่พอหันไปเห็นเรียวโกะเขาก็ตกใจว่าเรียวโกะมายืนตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนทั้งที่จริงๆแล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานละเห็นแบบนั้นเขาก็รีบเปลี่ยนเรื่องกลัวว่ามันจะดูทุเรศที่มาชวนคิตาโน่ไปต่อยผู้หญิงเขาก็พูดอ้อมๆว่า
ช่วงนี้มีผู้หญิงบ้าๆไล่ทำร้ายคนไปทั่วระวังตัวไว้ด้วยนะครับคุณคิตาโน่
ทันใดนั้นเองอิคุโนะก็โผล่มาคุโรดะตกใจขี้แทบพุ่งแต่เธอก็เดินไปหาคิตาโน่แบบไม่สนใจคุโรดะเลยคุโรดะก็พูดขึ้นว่า
เฮ้ยใหญ่โง่หาเรื่องผิดคนซะแล้วจัดการมาเลยครับคุณคิตาโน่
แต่เธอกลับไปทักทายกับคิตาโน่อย่างสนิทสนมจนคุโรดะกับลูกน้องล้มตึงไปด้วยความช็อกเธอถามกับคิตาโน่ว่านี่นายหายดีแล้วหรอคิตาโน่ก็ตอบว่าฉันน่ะไม่เป็นอะไรมากหรอกนะชินกับเรื่องนี้ไปซะแล้วล่ะอิคุโนะเธอเลยซัดหมัดเข้าที่ลิ้นปี่ของคิตาโน่จนเขาล้มลงแล้วก็บอกว่าไปนอนพักที่ห้องพยาบาลเถอะไม่ต้องฝืนร่างกายหรอกก่อนที่จะหันไปบอกกับเรียวโกะว่าเธอตามฉันมาหน่อยนะมีเรื่องจะคุยด้วยไปถึงเธอก็บอกกับเรียวโกะว่าตอนนี้คิตาโน่เขาฝืนร่างกายสุดๆแม้กระทั่งหลบหมัดของเธอเขายังทำไม่ได้ด้วยซ้ำและตอนนี้เธอเองกำลังดำเนินเรื่องย้ายโรงเรียนคงอยู่ที่นี่อีกไม่นานแล้วเธอก็สงสัยว่าคิตาโน่เอาชนะพ่อเธอได้ยังไงทั้งที่โอกาสมันไม่มีเลยแล้วไม่ว่าหมอนั่นจะล้มลงกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีกหมอนั่นน่ะคงจะมุ่งมั่นที่อยากจะเอาชนะมากๆเลยละมั้งเลียวโกะเธอก็ตอบขึ้นว่าไม่ใช่เพราะอยากเอาชนะหรอกแต่เป็นเพราะเขาอยากปกป้องพวกเรานั่นต่างหากล่ะที่ทำให้เขามีพลังมากกว่าพ่อของเธอที่เอาแต่คิดเรื่องการชนะอย่างเดียวคิตาโน่คุงอะนะเขาจะสู้เพื่อปกป้องคนอื่นเสมอไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามด้านของคุโรดะกับพวกก็ยังช็อกไม่หายที่ยายนั่นสนิทสนมกับคิตาโน่ได้ส่วนลูกน้องของคุโรดะก็บอกว่านั่นยังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดนะยายนั่นยังทำให้คิตาโน่ล้มลงได้อีกด้วยคุโรดะได้ยินแบบนั้นก็โกรธจัด
นี่แกจะพูดถึงว่าคุณคิตาโน่แพ้ผู้หญิงงั้นเหรอ
ลูกน้องของเขาก็รีบปฏิเสธว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย
บางทีนะเมื่อวานนี้ยายนั่นอาจจะท้าสู้กับคุณคิตาโน่แต่ก็กลับเกิดกลัวขึ้นมาเลยเปลี่ยนท่าทีมาตีสนิทคุณคิตาโน่เองก็อ่อนไหวเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วก็เลยเข้าหาได้ไม่ยากแต่ปัญหาของเรื่องนี้คือยายนั่นสนิทกับคุณคิตาโน่ได้แล้วคงจะกลับมาทำร้ายพวกเราได้แบบสบายใจมากกว่าเดิมแน่นอนสถานการณ์ความเป็นรุ่นพี่ของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะไอ้ทาเกฮิสะก็เหยียดหยามเราเรียวโกะก็ไม่สนใจ แถมยังมียายนั่นเพิ่มเข้ามาอีกจะมีก็แค่หัวแดงเท่านั้นน่ะที่ยังเบ่งใส่มันได้
หัวแดงเดินมาได้ยินก็เลยถามว่าฉันน่ะมันทำไมกันเหรอเมื่อวานเนี่ยใจร้ายจังเลยนะที่ปล่อยให้ฉันโดนอัดจนสลบคนเดียวแล้วเรื่องหลังจากนั้นล่ะเป็นยังไงบ้างแต่ดูจากหน้าแกแล้วไม่เหมือนคนที่โดนอัดเลยนี่
มันก็แงอยู่แล้วสิฉันจะถูกผู้หญิงต่อยได้ยังไงแล้วอีกอย่างนะฉันเห็นว่าเป็นผู้หญิงก็เลยสั่งสอนไปแบบเบาๆเท่านั้นแหละ <laughs>
หัวแดงก็พูดต่อแต่ฉันไม่ยอมให้จบไปง่ายๆหรอกวันเนี้ยฉันจะมาล้างแค้นไม่ว่าฉันจะโดนอัดอีกกี่ทีฉันก็จะสู้คุโรดะเลยตอบตกลงว่าจะไปด้วยแล้วก็ซิบบอกกับลูกน้องว่าถ้าพวกเราไปลุมยำยายนั่น4-1ยังไงก็ต้องชนะแน่นอนแต่หัวแดงคิดว่าพวกคุโรดะจะไปยืนดูเฉยๆก็เลยตอบตกลงถึงเวลาเที่ยงคุโรดะเรียกอิคุโนะมาเธอก็ถามว่ามีธุระอะไร
เธอเห็นขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะก็มาล้างแค้นเรื่องเมื่อวานยังไงกันล่ะ
อิคุโนะเธอก็บอกว่าเรื่องเมื่อวานน่ะฉันยอมรับว่าฉันผิดเองแหละแต่จะมาลุมกันแบบนี้มันใช่หรอหัวแดงก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีฉันน่ะไม่ลุมหรอกเฟ้ยฉันจะสู้แค่คนเดียวขาใหญ่อย่างพวกเนี้ยเขาแค่มาเป็นพยานเท่านั้นแหละมีแต่พวกสวะสังคมเท่านั้นที่จะลุมผู้หญิง4-1พวกแบบนั้นน่ะไม่น่าเกิดมาด้วยซ้ำคุโรดะได้ยินแบบนั้นก็เงียบสนิทได้ยินแบบนั้นแล้วเจ็บไหมล่ะคุโรดะหัวแดงหันไปบ่นกับคุโรดะบ้าจริงๆทำไมยายนั่นถึงคิดว่าพวกเราจะมาลุมผู้หญิง4-1ศึกครั้งเนี้ยขาใหญ่ต้องยอมรับแน่เลยใช่ไหมถึงได้ตามมาดูคุโรดะก็พยักหน้า
เออก็ประมาณนั้นแหละ
หัวแดงก็เข้าไปเปิดศึกกับอิคุโนะอย่างดุเดือดและสุดท้ายเขาก็สลบไปอีกรอบอิคุโนะหันมาหาคุโรดะแล้วพูดว่าในฐานะที่นายเป็นขาใหญ่นะคงจะเข้ามาทีละคนใช่ไหมแล้วเธอก็จัดชุดใหญ่ใส่กลุ่มคุโรดะจนหมดสภาพหลับฝันดีกันทั่วหน้าตอนพิเศษท้ายเล่มเรื่องของทาเคฮิสะเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่เปิดเทอมวันแรกทาเคฮิสะกำลังสู้กับเด็กม.ปลายเพราะโดนหาเรื่องก่อนแถมยังเหยียดสีผมและทรงผมของเขาอีกด้วยและเขาก็พูดขึ้นว่าสีผมของฉันน่ะสีน้ำตาลโดยธรรมชาติไม่ได้ย้อมซะหน่อยเฟ้ยถึงจะเป็นการลุม2-1แต่เขาก็สู้ได้สบายและพวกนั้นก็เรียกกำลังเสริมมาพร้อมกับไม้กระบองทาเคฮิสะก็ยัดกำปั้นเข้าปากไม่สนใจไม้อะไรทั้งนั้นแล้วเขาก็จัดการกับพวกนั้นได้หมดทุกคนแม้ทาเคฮิสะจะเป็นรุ่นน้องแต่ฝีมือของเขาก็เกินเบอร์จริงๆตัดภาพมาที่หน้าเสาธงของการเปิดเรียนวันแรกครูก็กล่าวต้อนรับนักเรียนใหม่ทุกคนที่ย้ายเข้ามาเมื่อถึงเวลาเข้าห้องเรียนนักเรียนห้องม.4/11 ก็ต่างพากันหวาดระแวงเพราะทาเคฮิสะดันได้มาอยู่ห้องนี้ด้วยชื่อเสียงเรื่องการชกต่อยของเขาก็ดังไม่ใช่น้อยเลยด้านคุโรดะกับลูกน้องก็ดีใจที่ได้ขึ้นม.6 จะได้เป็นขาใหญ่เสียทีหลังจากที่เคยโดนรุ่นพี่กดหัวมานานถึง2ปีทางด้านของทาเคฮิสะเองก็ตั้งใจที่จะมาล้มขาใหญ่เพื่อที่จะได้ขึ้นแท่นเป็นขาใหญ่ซะเองและเป้าหมายวันนี้คือคุโรดะและแล้วเขาก็ตามหาคุโรดะจนเจอเขาก็ได้ท้าต่อสู้ตรงนั้นทันทีคุโรดะที่พอจะรู้ชื่อเสียงของทาเคฮิสะมาบ้างก็พยายามจะเฉยๆไปเรื่อยอยากสั่งสอนรุ่นน้องแบบรุ่นพี่แต่ทาเคฮิสะไม่ได้มาฟังเรื่องไร้สาระแบบนี้เขาต้องการที่จะมาสู้แล้วก็พูดขึ้นว่าหรือว่าหัวโจกของโรงเรียนเนี่ยจะปอดแหกจนไม่กล้าสู้แม้กระทั่งเด็กใหม่ม.4 งั้นเหรอคุโรดะได้ยินก็ถึงกับหัวร้อนเส้นเลือดปูดและก็ตอบรับคำท้าทันทีทั้งสองคนกำลังจะสู้กันแต่ก็ถูกครูคิชิดะขัดจังหวะ
นี่พวกแก มาทำอะไรกันตรงนี้ตอนเนี้ยมันเริ่มชั่วโมงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ามาแอบดูดนิโคตินคุโรดะก็รีบปฏิเสธขึ้นมาทันทีครูก็หันไปถามทาเคฮิสะแกน่ะไม่เคยเห็นหน้าเลยคงไม่ได้มาดูดบุหรี่ใช่ไหมทาเคฮิสะก็ตอบขึ้นว่าเฮ้อคนที่ติดบุหรี่ไม่มีสิทธิ์มาถามถึงเรื่องนี้หรอกครูคิดะเริ่มไม่ชอบหน้าแล้วหมายหัวไว้แล้วเขาก็บอกให้แยกย้ายกันเรื่องของวันนี้จะปล่อยๆไปก่อนพร้อมเตือนทาเคฮิสะว่าพรุ่งนี้แกจัดการทรงผมมาให้เรียบร้อยไม่งั้นน่ะโดนโกนหัวแน่หลังจากที่ครูคิชิดะเดินจากไปทาเคฮิสะก็เริ่มสู้กับพวกคุโรดะทันทีระหว่างนั้นเด็กเกเร4คนเดินผ่านมาเห็นก็เลยอยากแจมเพราะพวกนั้นก็เคยแพ้ทาเคฮิสะมาก่อนแต่ก็โดนคุโรดะห้ามเอาไว้
เรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกับพวกแกไม่ต้องเข้ามายุ่ง
และจังหวะนั้นเองคิตาโน่ก็เดินมาหวังจะถามทางจากเด็ก4คนนั้นแต่พอเห็นหน้าคิตาโน่พวกนั้นก็วิ่งหนีทันทีคิตาโน่ก็ได้แต่คิดในใจว่า
ทำไมคนเมืองนี้ไม่ชอบบอกทางกันเลยนะทั้งที่ฉันจะย้ายมาอยู่ในอีก1 อาทิตย์ข้างหน้าแท้ๆเป็นแบบเนี้ยจะหาเพื่อนใหม่ได้ไหมเนาะ
เช้าวันถัดมาครูคิชิดะก็ได้ยืนตรวจที่หน้าประตูเจอทาเคฮิสะเดินมาก็ถามขึ้นไปว่านี่แกไม่เข้าใจที่ฉันพูดเมื่อวานเหรอสีผมแบบเนี้ยมันย้อมมาชัดๆมันผิดกฎของโรงเรียนรู้ไหมทาเคฮิสะก็ตอบขึ้นว่าผมแบบนี้สีแบบนี้มันเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วครับครูคิชิดะก็ไม่ยอมเชื่อทุกคนมันก็พูดแบบนี้กันทั้งหมดนั่นแหละหรือว่าสีผมของพวกที่ไม่เอาไหนมันต้องเป็นสีน้ำตาลงั้นเหรอทาเคฮิสะที่เริ่มหงุดหงิดก็เลยตอบไปว่า มันไม่ใช่ธุระอะไรของแกอิจฉาฉันละสิท่าจู้จี้น่ารำคาญจริงๆครูคิชิดะก็พูดเสียงเข้มวันเนี้ยฉันจะปล่อยไปแล้วกันแต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่เรียบร้อยแกโดนปัตเตอร์เลียนไถแน่ก็บอกแล้วไงมันเป็นมาตั้งแต่เกิดจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะคิกคักจากนักเรียนด้านหลังครูคิชิดะก็หันไปคว้ามือของนักเรียนหญิงคนหนึ่งไว้ทันทีและก็ถามว่าเธอหัวเราะอะไรมันมีอะไรน่าขำตรงไหนกันเหรอแต่เธอก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่คนที่หัวเราะครูคิชิดะที่กำลังโมโหและพานหันไปเห็นผมของเธอที่ก็ออกสีน้ำตาลหน่อยๆเลยตั้งใจจะใช้กรรไกรตัดให้มันสั้นทาเคฮิสะเห็นแบบนั้นก็เลยรีบตะโกนขึ้นทันทีเฮ้ยไอ้โล้นโมโหความดันขึ้นแบบนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็ไปดันเส้นผมร่วงหมดหัวหรอกเหลือไว้บนหัวซะมั่งเถอะผมอ่ะครูคิชิดะได้ยินแบบนั้นก็โมโหสุดขีดใช้กรรไกรพุ่งเข้าไปแทงทาเคฮิสะทันทีแต่ว่าทาเคฮิสะก็หลบได้และก็สวนหมัดเข้าหน้าครูเต็มๆและแล้วเขาก็โดนพักการเรียนไป2 สัปดาห์ระหว่างเดินทางกลับบ้านอย่างเซ็งๆพวกที่เคยโดนเขาอัดก็พาฮายามิเบอร์2ของฮาคุอุนมาล้างแค้นฮายามิพุ่งมาซัดทาเคฮิสะจนล้มแล้วก็พูดเยาะเย้ยว่าแค่แกทำผมตั้งและย้อมสีผมมานิดหน่อยก็คิดว่าตัวเองเก่งแล้วกันเหรอทาเคฮิสะลุกขึ้นและตอบว่าถ้าฉันจะย้อมจริงๆก็ย้อมสีทองไปเลยดีกว่าคนที่ดูไม่ได้คือแกต่างหากล่ะฮายามิได้ยินแบบนั้นก็เดือดดาลขึ้นทันทีพุ่งเข้าไปต่ออีกครั้งแต่ทาเคฮิสะก็สวนกลับจนทำให้ฮายามิล้มลงได้แล้วก็เข้าไปอัดพวกริ้วล้อที่เหลืออยู่ผ่านไป2 สัปดาห์ครูคิชิดะก็ได้กลับมาประจำหน้าเวรประตูอีกครั้งหลังจากโดนพักงานเพราะดันไปมีเรื่องกับคิตาโน่เขาก็ตัดพ้อคนเดียวว่า2 อาทิตย์นี่ผ่านไปไวจริงๆนะน่าจะไล่มันออกซะตั้งแต่ทีแรกก็จบเรื่องแถมยังมีไอ้หน้าปีศาจย้ายเข้ามาใหม่อีกยังไงซะวันเนี้ยไอ้ผมสีน้ำตาลน่ะมันต้องโดนไถหัวแน่
และตอนที่ทาเคฮิสะเดินมาถึงโรงเรียนครูคิชิดะที่เห็นก็ถึงกับตะลึง
นี่แกน่ะผมสีทองน่ะมันหมายความว่ายังไงกัน
ทาเคฮิสะยิ้มและตอบกลับแบบกวนๆว่า
อ๋อผมย้อมมาให้แล้วครับ
ทาเคฮิสะเขาตัดสินใจย้อมผมจริงๆเพราะไม่อยากให้เรื่องสีผมมาเป็นประเด็นอีกถึงไม่ย้อมก็มีคนบอกว่าย้อมก็เลยตั้งใจย้อมมันจริงๆซะเลยแล้วเขาก็เดินเข้าโรงเรียนไปพร้อมกับความมุ่งมั่นจะล้มขาใหญ่ให้ได้ในวันนี้เล่มที่7ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากติดตามเรื่องราวของเล่มที่8ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ